ฉันต้องกลายเป็นไม้ลูกฉันไม่มีพ่อก็แค่จะมาขอโทษกันง่ายๆหรอก็รู้ว่าฉันผิดก็แน่นอนความผิดของเธอ
มักคำนี้ มาขอโทษกันง่ายๆไม่ได้เพิ่นว่า
ฉันจะเอาคืนให้เธอยืนไม่ไหว รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
สบายดีนะทุกคนมาพบกับช่องอ้ายพุด-Channel อีกแล้วนะฮะโอ้โห มาพบกับอ้ายพุดคนเก่าคนเดิมบ่มีหยังเพิ่มเติมนอกจากความหล่อ คลิปนี้อ้ายพุดก็จะพาทุกคนมา reaction เพลงที่ฮักออกมาใหม่ๆมันมานั่นก็คือเพลงรับคำขอโทษเป็นเงินสดนั่นเองนะทุกคนโอ้โหฮักก็ออกมาใหม่ๆหมาดๆเลยเดี๋ยวอ้ายพุดจะพาทุกคนไปเบิ่ง reaction พร้อมๆกันว่าจะเป็นแนวใดนะทุกคนซึ่งเฮาก็เคย reaction เพลงของเอื้อยๆเพิ่นไปแล้วนะก็คือเพลง นี่เนาะเลยก็ได้รับกระแสแบบโอ้โห นะครับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยเราก็เลยมา reaction เพลงต่อไปแล้วก็มีคนขอเข้ามาให้เฮ็ด reaction นะทุกคนคลิปนี้ผู้ก็จะเว้าบ่หลายเนาะแบบว่าโอ้โหเจ็บคอมากโอ้โหว่าเป็นโควิดบ่เป็นเนาะ ก็ระวังเนื้อระวังตัวเนาะทุกคนระวังเป็นโควิดเนาะช่วงปีใหม่ก็หลินกินแบบเบาๆนะ เดี๋ยวเราไป reaction กันเลยว่าจะเป็นแนวใด เปิดแรกมา มาแบบสุดดำกันเลย โอ้โห เปิด มาแล้ว สุดขาวเวียสุดดำ หน้าคือแบบจึ้งแห้งแบบ หน้าแบบจึ้งมาก ดนตรีเปิดมากกับรู้สึกว่ามันแล้ว เอาอะไร <laughs> มีแบบอุบัติเหตุอีก โอ้โห
เธอทำครอบครัวฉัน
เปิดแรงมากอะแบบ
พัง ทลาย
เดือดแล้ว เธอทำครอบครัวฉันพังวัดซ่าน
แล้วเธอก็ได้เข้าไปครอบครอง ก็ในวันนั้นฉันเคยขอร้องว่าอย่าเอาเขาไปจากฉัน ได้ ไหม
ถ้ามีพรให้ย้อนเวลา
โอ้แบบ ห้องแบบแอกันอีกละ
ฉันคงจะถอยออกมาและห้าม
สงสัยเป็นแบบเมียผู้ที่หนึ่งกับเมียผู้ที่สองหรือเบิ่งทรงนี่นะ
ใจ ฉันกลับมาคิดลูกเมียเขายังทิ้งได้
ลูกเมียเขายังถิ่มมาหาเขาได้อยู่ซั่นเดะ
และคิวต่อไป ก็คงเป็นฉัน ขอโทษเธอ ทันไหม
ขอโทษท่านบ่เขาบ่ได้ตั้งใจเขามาตั๋วเฮาน่ะ
ฉันต้องกลายเป็นไม้ลูกฉันไม่มีพ่อเธอแค่จะมาขอโทษกันง่ายๆเหรอ
มักคำนี้ มาขอโทษกันง่ายๆไม่ได้
ก็รู้ว่าฉันผิด
ก็แน่นอนความผิดของเธอ
ว่าซั่น
ฉันจะเอาคืนให้เธอยืนไม่ไหว รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น ผู้หญิงหน้าด้านเชิญขึ้นศาลไม่ต้องร้องไห้
ฉันแค่คนถูกหลอกให้รัก
เขาแค่คนถูกหลอกให้รัก
จะเอาเงินมากมายมาจากไหน
เขาเป็นคนดีที่ถูกหลอกให้ฮัก เขาบ่ผิดแต่ขอโทษได้บ่ล่ะ
ฉันก็เตือนตั้งแต่คราวนั้นไง
พึ่งตาสว่างขอโทษได้ไหมอยากให้เธอนั้นให้อภัย
เออ ฮักกับตาสว่างขอโทษได้บ่ล่ะ
ปล้ำได้ไหม ฉันจะเอาเงิน
โอ๊ยนั่นนี่ก็ฉันจะเอาเงินอ่ะ ไม่รับคำขอโทษเว้ยจะเอาเงิน
ฉันต้องกลายเป็นไม้ลูกฉันไม่มีพ่อเธอแค่จะมาขอโทษกันง่ายๆเหรอ
ก็รู้ว่าฉันผิด
ก็แน่นอนความผิดของเธอ
แน่นอนความผิดของเธอ
ฉันจะเอาคืนให้เธอยืนไม่ไหว
เมียหลวงเมียหลวง
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น ผู้หญิงหน้าด้านเชิญขึ้นศาลไม่ต้องร้องไห้
อุ๊ย อุ๊ย หน้าด้านเหรอ
ฉันแค่คนถูกหลอกให้รักจะเอาเงินมากมายมาจากไหน
เราแค่คนถูกหลอก
ฉันก็เตือนตั้งแต่คราวนั้นไง
พึ่งตาสว่างขอโทษได้ไหมอยากให้เธอนั้นให้อภั
ให้อภัยได้บ่
ย
ปล้ำได้ไหม ฉันจะเอาเงิน ขอใช้สิทธิ์ของเมียเคลียร์กันให้มันจบ
ใส่สิทธิ์ของเมียเคลียร์กันให้จบว่าซั่นเดะ
ขอโทษที่แอบคบให้มันจบแค่นี้
ขอโทษที่แอบคบ ไอติมได้บ่ ก็ติดป้ายประกาศไปเลยสิ
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
ติดป้ายประกาศไปเลยเป็นว่าเด้
ฉันแค่คนถูกหลอกให้รักจะเอาเงินมากมายมาจากไหน ฉันก็เตือนตั้งแต่คราวนั้นไง
คนมันบ่ฮู้
ตาสว่างขอโทษได้ไหมอยากให้เธอ
คนถูกหลอกฮู้จักบ่ถูกหลอกอ่ะ โดนหลอกนะแล้วคุณหลอกให้เขาให้เรารักเขาอ่ะ
นั้นให้อภัยหยุด ปล้ำได้ไหม ฉันจะเอาเงิน อย่าทำแบบนี้กับใคร อีกเลย
อย่าเฮ็ดแบบนี้กับไผได้บ่ ก็จบไปแล้วเนาะทุกคนครับรับคำขอโทษเป็นเงินสด ของเอื้อยพรกับเอื้อยเนยถ้าอ่านชื่อผิดขอโทษขออภัยนะก็แบบสุดจัดอะไรนะ <laughs> แบบบ่มีไผยอมไผกันเลยแบบผู้หนึงก็เป็นประมาณแบบเมียหลวงผู้หนึงเป็นเมียน้อยผู้เมียน้อยก็ว่าอุ๊ยเฮาบ่ได้ตั้งใจ ฝ่ายชายน่ะเขามาหลอกให้เฮาฮักเขาก็บ่ฮู้ฝ่ายเมียหลวงว่าบ่รับคำขอโทษรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะถ้าจะมาขอโทษเอาเงินสดมาเลยจ้า <laughs> ติดป้ายประกาศเลยอีนี่เมียน้อยว่าซั่นเด้ <laughs> อ๋อกะม่วนกะมันเนาะทุกคนโคตรสรุปคือคนที่ผิดก็คือผัวพวกเธอนั่นแหละ <laughs> ก็จบเลยนะทุกคนเป็นได้กะม่วนกะมันอย่าลืมสงกรานต์นี่อย่าลืมแบบปีใหม่นี่อย่าลืมเอาไปเปิดไปฟังนะ ม่วนแน่นอน ก็จบเท่านี้นะทุกคนใครอยากให้พุด reaction เพลงใดหรือให้พุดคลิปเกี่ยวกับหยังก็เม่นมาได้เลยเนาะทุกคนถ่ายพุดเฮ็ดได้พุดจะเฮ็ดให้กันเลยนะทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย